ปริเฉกที่สอง การชุมนุมของนิรมานกาย ในกาลนั้น นิรมานกายของพระ Ksitigarbha โพธิสัตว์ ที่อยู่ทั่วอนันตจักรวาล และในนรกทั้งหลาย ก็ได้มาชุมนุมกัน ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์กันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยบุญญาภินิหารของพระตถาคต ได้แผ่พลานุภาพให้พระโพธิสัตว์และสรรพสัตว์ที่ได้หลุดพ้น จากอาสวะกิเลสแล้วทั่วสารทิศ ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมกับได้นำดอกไม้หอมมาสักการะเป็นพุทธบูชา สรรพสัตว์ที่เข้ามาเฝ้านี้ ต่างได้รับการอบรมสั่งสอนจากพระ Ksitigarbha โพธิสัตว์จนไม่เสื่อมถอยจากอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นับเป็นเวลาหลายกัป ที่สรรพสัตว์เหล่านี้ต้องทนทุกข์เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ แต่บัดนี้ ได้รับอานิสงส์จากความเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ของพระ Ksitigarbha โพธิสัตว์ฉุดช่วย จนแต่ละคนได้บรรลุมรรคผล บัดนี้ต่างมาชุมนุมกันที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ด้วยความปิติ และได้ชื่นชมพระบารมีของพระพุทธองค์ด้วยความนับถือยิ่ง บัดนั้น พระพุทธองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ที่แผ่รัศมีสีม่วงทอง ด้วยพุทธานุภาพ บังเกิดเป็นพระหัตถ์จำนวนนับไม่ถ้วน สัมผัสที่ศีรษะของนิรมานกายแห่งพระ Ksitigarbha โพธิสัตว์ทั้งหมด พร้อมกับตรัสว่า
เราตถาคต ได้โปรดสั่งสอนสรรพสัตว์ที่มีอุปนิสัยดื้อด้าน ในโลกแห่งความเสื่อมห้าประการนี้ เพื่อให้เขาเหล่านั้นละชั่วทำดี แต่ทว่าหนึ่งหรือสองคนในจำนวนสิบคนนั้น ยังยึดอยู่กับความชั่วไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ตถาคตเองก็แสดงนิรมานกายในรูปต่างๆใช้กุศโลบายต่างๆเพื่อช่วยเหลือพวกเขา ตามภูมิปัญญาที่แตกต่างกันไป ให้พวกเขาเหล่านั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ประสบแต่ความสุข ในบางครั้ง ตถาคตได้ปรากฏกายในรูปบุรุษ สตรี นาคราช เทวดา อสูร หรือแม้กระทั่งเป็นขุนเขา สายน้ำ บ่อน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นอุบายเอื้อประโยชน์ช่วยเหลือพวกเขา หรืออาจจะปรากฏกายเป็นอินทร์ พรหม จักรพรรดิ คฤหัสถ์ ราชา อำมาตย์ ขุนนาง ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธะ พระโพธิสัตว์ ต่างรูป ต่างเพศกัน ไม่เฉพาะปรากฏกายเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดสัตว์เท่านั้น ดูก่อน Ksitigarbha ท่านก็ได้เห็นเราเที่ยวโปรดสรรพสัตว์ที่มีอุปนิสัยดื้อด้านอยู่ตลอดกัปยังไม่เคยหยุดเลย สำหรับสรรพสัตว์ที่มีนิสัยหยาบกระด้าง เทศนาโปรดลำบากนั้น จะต้องตกนรกรับทุกข์จากแรงกรรมวิบาก ท่านจงจำไว้ว่า เราตถาคต ได้ฝากกำชับท่านถึงสามครั้งบนดาวดึงส์เทวโลกนี้ ขอให้ท่านจงประกอบกิจอยู่ช่วยเหลือสรรพสัตว์ ที่ต้องรับทุกข์ในสหาโลกธาตุนี้ กระทั่งพระศรีอริยเมตไตรจะประสูติและตรัสรู้ เพื่อพวกเขาจะได้ฟังธรรม และได้รับพุทธพยากรณ์
บัดนั้น นิรมานกายแห่งพระ Ksitigarbha โพธิสัตว์ ก็ได้รวมพระกายเป็นหนึ่งเดียว บังเกิดความซาบซึ้งจนหลั่งน้ำตาพร้อมกับทูลพระพุทธองค์
ข้าพระองค์ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ได้รับการสั่งสอนจากพระพุทธองค์มาหลายกัป จนมีฤทธานุภาพและปัญญา ที่เป็นอจินไตย ข้าพระองค์ก็ได้แบ่งภาคออกโปรดสงเคราะห์สรรพสัตว์ในสากลโลกมหาจักรวาลนี้เพื่อให้เขาทั้งหลาย ได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร อันหนึ่ง สรรพสัตว์ที่ทำความดีแต่น้อยนั้น ข้าพระองค์ ก็จะคอยเกื้อหนุนให้พวกเขา ได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ อย่าได้ทรงห่วงใยสรรพสัตว์ผู้ทำบาปอีกเลย
พระ Ksitigarbha โพธิสัตว์ ได้กล่าวยืนยันต่อหน้าพระพักตร์เช่นนี้ถึงสามครั้ง ในกาลนั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสสรรเสริญพระ Ksitigarbha โพธิสัตว์
ประเสริฐสุดแล้ว ท่านสามารถสำเร็จปณิธานที่ได้ประกาศมาแล้วนานแสนนาน ว่าเมื่อโปรดสัตว์จนสิ้นแล้ว ถึงจะเข้าสู่พุทธภูมิ